ใครที่อยากกินพะโล้โบราณ รสชาติแบบที่แม่เคยทำให้กินตอนเด็กๆนะครับ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ ไม่ใส่เครื่องพะโล้ รสหวานนำ เค็มตาม ได้กลิ่นน้ำตาลเคี่ยวหอมๆ น้ำก็เข้มข้น ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกิน ชวนเพื่อนๆมาทำพะโล้แบบโบราณ ดูคลิปจบไปซื้อหมูซื้อไก่มาจัดการได้เลยครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันครับ ส่วนผสมของพะโล้โบราณมีไข่ไก่ครับ หมูสามชั้นครับ เต้าหู้แข็งครับ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ รากผักชี กระเทียม พริกไทย สามอย่างนี้ตำรวมกันให้ละเอียดนะครับ เป็นสามเกลือนะครับ เกลือป่นครับ เรามาเริ่มที่ต้มไข่กันก่อนเลยนะครับ นำไข่ใส่หม้อครับ เติมน้ำให้ท่วมครับ เติมเกลือประมาณครึ่งช้อนครับ แล้วก็เปิดไฟกลางค่อนไปอ่อนครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ จะทำให้ไข่เราแตกนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ ก่อนที่น้ำจะเดือดนะครับ ให้เราคนไข่เรื่อยๆนะครับ คอยคนเป็นระยะระยะนะครับ อย่าให้ไข่นิ่งอยู่กับที่นะครับ ไข่สุกปอกเปลือกแล้วไข่แดงเราจะอยู่ตรงกลางนะครับ สวยงามนะครับ น่าทานนะครับ คนไปจนน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดก็ไม่ต้องคนแล้วนะครับ ไว้เราต้มต่อประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำเย็นนะครับ ก่อนที่เราจะปอกเปลือกนะครับ ต้มไข่รอแล้วเรามาทอดเต้าหู้กันต่อเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยครับ ให้มีควันขึ้นเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่เต้าหู้ครับ ตอนทอดเต้าหู้นี่ระวังน้ำมันกระเด็นหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำด้านในนะครับ เราอย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับ ปล่อยมันเซ็ตตัวก่อนครับ พอเต้าหู้เซ็ตตัวก็เราก็ลองขยับดูนะครับ สำคัญคือก่อนจะใส่น้ำมันนะครับ ให้เราตั้งกระทะให้ร้อนจัดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันนะครับ เวลาเราทอดจะให้จะทำให้ไม่ติดกระทะนะครับ ไม่ว่าเราจะทอดปลาหรือทอดอะไรก็ช่างนะครับ คอยกลับด้านมันครับ พอเต้าหู้เราสีเหลืองสวยประมาณนี้นะครับ ก็เราตักพักได้เลยครับ ทอดเต้าหู้เสร็จแล้วครับ ไข่ต้มที่เราต้มก็สุกปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วครับ เรามาที่ขั้นตอนต่อไปเลยครับ คือหมูสามชั้นครับ เราจะคั่วหมูสามชั้นกับเกลือก่อนนะครับ รวนหมูสามชั้นกับเกลือให้หอมก่อนนะครับ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางๆนะครับ ใส่หมูแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือประมาณสักหนึ่งช้อนชาก่อนนะครับ ผัดรวนหมูให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับให้พอมีน้ำมันเริ่มออกนะครับ การที่เรารวนหมูกับเกลือก่อนนี่ครับ นอกจากจะทำให้หมูเราเวลาไปต้มแล้วเปื่อยนุ่มนะครับ ไม่เปื่อยเละนะครับ ยังจะทำให้มีรสชาตินะครับหมูมีรสชาติด้วยนะครับ เพราะว่าเรามาคั่วกับเกลือนะครับเวลาทานเนื้อหมูแล้วบางคนอาจจะไปทานพะโล้แล้วรู้สึกว่าหมูจืดนะครับ น้ำเข้มข้นครับแต่ตัวเนื้อหมูจืดนะครับ ก็วิธีนี้ก็ช่วยได้ครับ รวนประมาณนี้ครับประมาณว่าพอก้นกระทะเราเริ่มไหม้ๆนะครับ หมูก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับมีน้ำมันเกาะเนื้อหมูประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ ปิดแก๊สก่อนครับ ตักหมูพักไว้ก่อนนะครับ เราแค่เปลี่ยนขั้นตอนนะครับเปลี่ยนขั้นตอนการทำนะครับไม่ได้ทำอะไรให้ยุ่งยากมากขึ้นนะครับ ตักหมูพักแล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่สามเกลือลงไปเลยครับ สามเกลือก็คือกระเทียมพริกไทย รากผักชีนะครับตำรวมกัน แล้วก็คั่วให้หอมครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับแค่เราต้องการคั่วให้หอมก่อนแค่นั้นแหละครับ พอส่งกลิ่นหอมนะครับ พอได้กลิ่นหอมก็ให้เราตักพักครับเหมือนเดิมครับเหมือนหมูครับ ไม่ต้องไปล้างกระทงกระทะนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดก็ตามถนัดเลยครับตามที่เรามีนะครับ แต่ให้เน้นว่าให้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ เพราะว่าเราเคี่ยวแล้วก็จะสีสวยนะครับ เราจะเคี่ยวน้ำตาลนะครับ แทนการใช้ซีอิ๊วนะครับพะโล้โบราณจะไม่ใช้ซีอิ๊วนะครับ บางคนก็ไม่ชอบกินซีอิ๊วนะครับ เราจะเคี่ยวน้ำตาลทำสีนะครับครับคือไม่ไหม้นะครับแต่เกือบไหม้นะครับอยู่ระหว่างไหม้กับไม่ไหม้นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ ความระมัดระวังหน่อยหนึ่งครับ เราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับในการเคี่ยวนะครับ เราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆต้องคนตลอดนะครับ ดูสีน้ำตาลไปด้วยนะครับ ก่อนที่ก่อนที่จะไหม้นะครับถ้ามันไหม้นี่ควันจะขึ้นนะครับมันจะร้อนจัดนะครับ อย่าอย่าให้ไปถึงขั้นตอนนั้นนะครับให้พอสีเข้มนะครับ ก่อนจะไหม้นะครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเผลอไม่ได้นะครับ เราเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยครับ ใช้น้ำตาลไหม้แทนซีอิ๊วนะครับจะทำให้พะโล้ของเรามีกลิ่นหอมนะครับหอมน้ำตาลนะครับที่ก็เรียกว่ากลิ่นหอมน้ำตาลไหม้นะครับ อร่อยมากนะครับ สูตรนี้นี่แม่ทำให้กินตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องพะโล้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับในการทำพะโล้โบราณขั้นตอนนี้นะครับ อย่าให้ไหม้นะครับถ้าไหม้นี่ขมเลยนะครับ พอสีเข้มได้ที่ประมาณนี้นะครับเราจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไม่ไหม้หน่อยๆนะครับ ช่วงนี้ครับให้เราหยอดน้ำลงไปเลยครับแต่ระวังนะครับความร้อนจะสูงนะครับ ระวังน้ำกระเด็นนะครับ ครับ เราหยอดน้ำลงไปก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็เร่งไฟขึ้นมาเลยครับ เร่งไฟให้น้ำตาลที่มันจับกันเป็นก้อนนะครับ ให้มันละลายนะครับ พอเดือดขึ้นมาอีกครั้งก็ให้เราใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสีก็จะเข้มนะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำปลานี่ครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เราชิมก่อนได้ครับ ชิมน้ำตาลของเราระวังร้อนนะครับมันจะร้อนมากนะครับ ให้เราชิมก่อนนะครับ ถ้าหวานใช้ได้ครับแต่ถ้าขมใช้ไม่ได้ครับ ถ้าขมก็ให้เราเคี่ยวใหม่ครับ จะได้สีประมาณนี้ครับเป็นสีดำครับ อันนี้ใส่น้ำปลาแล้วนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยสามเกลอครับที่เราผัดไว้ครับ หอมมากครับตอนนี้ เป็นน้ำซอสที่หอมสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วตามด้วยเนื้อหมูของเราครับ ที่เราผัดไว้ครับที่เราคั่วเกลือไว้ครับ นำเนื้อหมูของเราลงไปผัดกับน้ำซอสที่เราเคี่ยวนี่แหละครับ น้ำตาลเคี่ยวของเรานี่แหละ ก็จะทำให้สีหมูของเราเข้มขึ้นนะครับ พะโล้โบราณนี้ยิ่งอุ่นสียิ่งเข้มขึ้นนะครับจะเป็นสีออกแดงๆนะครับไม่ดำเหมือนเราใช้ซีอิ๊วดำนะครับ ไม่เหมือนพะโล้เครื่องพะโล้ทั่วไปนะครับ ผัดหมูไปก่อนสักแป๊บนะครับ หลังจากเราผัดหมูมาได้สักพักเราก็ใส่ไข่ของเราเลยครับ ไข่นี้แนะนำว่าให้เป็นไข่เก่านะครับ ไข่เก่าหน่อยนะครับถ้าเป็นไข่ใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะแกะยากครับ มีไข่ใหม่ผสมมานะครับ ต้มวิธีไหนก็แกะยากครับ เราก็ผัดครับ น้ำตาลเคี่ยวของเราก็จะเคลือบไข่นะครับไม่ต้องไปหมักซีอิ๊วเลยครับ ต้มแล้วสีก็จะสวยงามครับ ผัดไปสักพักนะครับจนน้ำเกือบแห้งนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเทใส่หม้อนะครับเพื่อต้มนะครับ หลังจากเราเทใส่หม้อแล้วนะครับก็ให้เราเติมน้ำครับ เติมน้ำจนท่วมนะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ใส่เต้าหู้ของเราเลยครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับมีฟองบ้างก็ให้เราช้อนทิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเบาไฟนะครับใช้ไฟอ่อนสุดๆเลยนะครับในการ ต้มเนี่ยครับ แค่เดือดขึ้นปุดๆประมาณนี้ครับแล้วก็ให้เราปิดฝานะครับวิธีนี้จะทำให้เราประหยัดแก๊สด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดฝาแล้วเราเร่งไฟนะครับ เราก็จะใช้ไฟแรงนะครับเปลืองแก๊สครับ ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นครับ เบาแก๊สให้สุดแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ต้มไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับจนหมูเปื่อยเป็นที่พอใจของเรานะครับ เราก็เช็คดูระหว่างนั้นนะครับประมาณ สามสิบ นาทีก็ค่อยมาเช็คดูว่ามันเปื่อยได้ที่แล้วยังนะครับชอบแบบไหนก็จัดได้เลยครับ เราต้มมาได้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับมาดูกันครับ เช็คเนื้อหมูกันนะครับ ครับเปื่อยนุ่มดีแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ชอบให้แบบเละมากนะครับต้องแบบว่านุ่มเด้งเด้งนะครับ เด้งสู้ฟันนะครับอย่างนี้ครับ แต่คนที่ชอบเปื่อยกว่านี้ก็ ตุ๋นต่อไปได้เลยครับ ผมจะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับถ้าเราไปผัดก่อนนะครับมันจะไม่เปื่อยเละนะครับ มันจะนุ่มๆเด้งๆนะครับ น้ำก็จะสีประมาณนี้นะครับพะโล้โบราณ จะไม่เข้มมากนะครับจะออกแดงๆนะครับแต่รสชาติหอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ พะโล้สูตรโบราณครับไม่ใช้ซีอิ๊วครับไม่ใช่เครื่องพะโล้ครับ โบราณแท้ๆครับใช้การเคี่ยวน้ำตาลแทนซีอิ๊วดำครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับรับรองความอร่อยความหอมเลยครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ